มันร้อนแห้งแล้ง และหิวน้ำตลอดทาง ท้อแท้ ตัวนี้หล่อ ตัวนี้หล่อ เนี่ยมันโค้งยัง
ไม่หยุด ให้วิ่งมาเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพง วันนี้เรากำลังจะไป เชียงใหม่ แต่ว่าเราจะลงที่ขุนตาลนะคะ เย้ ไปกัน สวัสดีค่ะ
อันนี้
ครับ ตอนนี้คันที่เจ็ดครับ
คันที่เจ็ดอยู่
คันที่เจ็ดจะอยู่เดินไปประมาณสามสี่ตู้สี่ตู้
ขอบคุณครับ
ดูเลขข้างรถอีกทีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ไปกัน อันนี้นะคะเป็นเต็นท์นะคะ หนักมาก
ตู้เจ็ด อันไหนครับเจ็ด ไปด้านซ้าย สามหนึ่งสองสามสี่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่บนรถไฟแล้ว ไม่ได้ยิน ไม่ทำพูดเสียงดัง
เสียงมันอื้อไง
อ๋อ อยู่บนรถไฟแล้ว อ่า ตอนนี้อันนี้นะคะก็เป็นที่นั่งแบบตู้นอนชั้นสอง ก็คือข้างบนเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาลงมาได้ แล้วก็ปีนขึ้นไปนอน ปีนจากบันไดอันเล็กๆนี้ ขึ้นไป คือตรงนี้มันเอาไว้วางของ
ใช่ก็คือคนข้างบนมันก็วางของได้ไง
ประมาณนี้ ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มครึ่งนะคะ ซึ่งรถไฟใกล้จะออกแล้ว แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวเพื่อนๆเราจะขึ้นจากสถานี บางเขน นี่สี่ห้าคนประมาณนี้ อุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดในทริปนี้นะคะ ก็คือ อะไร ไม่มี อะไร พัดลม รู้แล้วว่าเราลืมเอาพัดลมมา
ไม่ใช่ของที่หาได้ง่าย
เราบอกแล้วว่าเราต้องลืมอะไรสักอย่างที่มันซื้อไม่ได้ มันก็คือพัดลมนั่น
ๆแบ่งกัน
แก้วเมา ว่าที่สำคัญกว่านั้นคือเรามีสิ่งนี้ ซึ่งเก็บน้ำแข็งไว้ทั้งหมด
ชูน้ำอะ
นี่อยากจะเปิดให้ดูว่า น้ำแข็ง มันจะต้องอยู่ถึงพรุ่งนี้
เขากินน้ำนั่นเลย
มีคนแย่งน้ำแข็งหนูไปค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้เวลานอนแล้ว อุ้ย สวัสดีจี
สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่เขานะคะที่กางที่นอนให้ อันไหนอะแนะนำเปิดไฟดี จีแนะนำเร็ว เปิดไฟยังไง
ไปไงวะ
โอ้
ไม่รู้อ่ะ
ย
ไฟ
อ้าว
ไฟพังแล้วนะ
อ้าว ไฟไฟไปไหนอ่ะ
ไฟไม่มีไฟไม่มี
พี่วีเตรียมนอนเร็ว
นอนแล้ว
นอนท่านี้จริงดิ
ได้อยู่
อากาศ เย้ เรามาถึงขุนตาลแล้ว อ้าว ไปไหนอะ ไหนแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ร่วมทริป มาติวค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะ
ไม่หลอกแล้วไม่หลอกเหมือนเขาหลวงแล้ว
แต่กระเป๋าเนี่ยหนักกี่กิโล
โอ้ยต้องมีชื่อทริปแล้วนะ
มีแต่นุ่นนุ่นทั้งนั้น
ขุนช้างหรือจะสู้ขุนตาล
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอนะคะอันนี้จี ทำไมชื่อจีนะ
ชื่อกิ๊ก
อ๋อ ชื่อกิ๊กได้ได้ได้ อันนี้พี่เราคะ
กิ๊ก ฮะ
เดียว สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะ
อาริกาโตอาริกาโต
น้องหมา
ตัวนี้น่าหล่อ
ไปทางไหนน้องหมา
ว่าอะไรตีตูด
นำไปหน่อย
เฮียตูดกระเป๋ามึงไงเฮีย
ตีขาเลย
โอ้ยหมาไปนู่นแล้ว
ขับรถขึ้นไปแทนได้ไหม
เอารถที่ไหนก่อน
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินจากสถานีรถไฟขึ้นไปยัง อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลค่ะ
ไปทางไหนอะ
ทางนี้แหละ
น่าจะง่ายกว่าคิดขวาเนี่ยเลี้ยวขวาดีกว่า
ไปได้สองทางหรืออะไร
เลี้ยวขวานี่ก็ไปลงนี่เลย
เลี้ยวขวาก็คือลงอุโมงค์ไปอีกรอบ ตอนนี้เราอยู่
อยู่ลำปาง
อยู่ลำปาง ข้ามไปข้ามเลย
เฮ้ยอ้อมหลังเพื่อนดิเพื่อนถ่ายรูป
อยู่ลำพูนแล้ว อันนี้นะคะก็คืออุทยานแห่งชาตินี้นะคะ เอ่อจะมีจุดเด่นก็คือว่า อยู่ระหว่างกลางระหว่างจังหวัดลำพูนกับลำปาง นี่ก็คือเส้นแบ่ง
โอเค
อ๋อ
เหมือนมาเล่นกายกรรมจริงๆอ่ะ
นี่ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เราจะขึ้นไปตรงนี้ ส่วนตอนเช้าก็จะไปดูอันนี้ อืม แล้วค่อยเดินกลับมา ก็กลับ ตอนนี้นะคะเราพักอยู่ระหว่าง ยอหนึ่งไปยอสอง ซึ่งแบบ มันร้อนแห้งแล้ง และหิวน้ำตลอดทาง ท้อแท้ ท้อแท้ไหม ท้อแท้ไหม <laughs> ทำไมเราไม่ให้กำลังใจกันละกัน
คือด้วยความที่อากาศมันไม่เย็นเนาะ มันเลยยิ่งเหนื่อยอะ
มันแห้งแล้งมากดูจากใบไม้ใบหญ้า
อากาศมันแบบยังเย็นๆมันจะแบบโอเค
วางวางนั่งเลยนั่งเลยไม่วาง ฮะ นั่งไหนตรงนี้สูงแล้วมึงนี้นั่งตรงนี้ได้อย่างเดียว
นั่ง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 พักก่อน เดินได้ปะ
ได้
แบมระวัง
ท้อแท้และสิ้นหวัง
ได้อยู่
แต่มันร้อนกว่าเขาหลวงเนาะ
เขาหลวงมันหน้าหนาว
ไข่เปียกเอาบอกเลย
อุ้ยเห็นเฟิร์นแล้วแสดงว่าเราขึ้นมาสูงแล้ว ตอนนี้กำลังขึ้นไปยอสองแล้ว อากาศเริ่มร่มเย็นขึ้นนะคะ จากที่เห็นเนี่ยทางจะไม่ชันมากถ้าเทียบกับเขาหลวง แต่ว่าต้องแบกของเอง
เฮ้ยฝนตกแล้วฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
ฝนตกแล้ว
มาถึงไหนแล้วครับ
อันนี้ก็คืออีก ห้าสิบ เมตรถึงลานกลางเต็นท์นะคะ เหตุผลที่ต้องเปลี่ยนกางเกงเพราะว่าเมื่อกี้นี้ไปนั่งบน เก้าอี้ที่มันมีไม้แล้วมันมีหนาม แล้วก็คันตูดมาก ก็คันตูด
ก็คันตูดมาก
ก็เลยต้องเปลี่ยนกางเกง ในที่สุด กระเป๋าใบนี้ก็มาสู่ ลานกลางเต็นท์ ลานสนยอสอง
จริงๆตรงนี้ก็ได้นะใกล้ๆต้นใหญ่ เอาไหน มึงเลือกเลย
อาบน้ำเสร็จแล้ว สบายมาก
จะหมดแล้วเหรอ ข้างหลังก็ไม่ใช้ก็ถอดไป
มันขนาดนั้นเลยเหรอ พี่ดิวค่ะ วันนี้ทำเมนูอะไรคะ
สเต็กค่ะ
สเต็กเหรอ
เนื้อสันคอนะคะ
โอ้โห แบกใครแบกขึ้นมาคะเนี่ย
ใครแบกนะคุณชุบซุปเปอร์ค่ะ
ใครแบก
แบกทุกอย่าง
แบกมาให้เก็บวะ
สายแบก
ที่จับร้อน
อันนี้ตอนนี้นะคะ เรากำลังหุงข้าวอยู่ ปุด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 
นั่นน่ะเขาคือแผนเขาอะคือแค่จับแล้วก็วาง
มึงสายผักสายเขียว
ปุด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 
กะเพรา
ตอนนี้นะคะทำข้อหมูย่าง อร่อยไหมอร่อยไหม แจ่วขุนตาล สุดยอด ฟุบ
กินแบบคุณช้าง
ว้าวมาแล้ว
นี่มันมี
เชอเจอ วางไหวไหม
ตรงนี้นะ
ครับ ตอนนี้
ไข่ไม่ใหญ่
พักอยู่กำลังไปยอซี ก็ติว ไม่มีห้องน้ำให้น้องจี พี่ไปเอาแรงมาจากไหนเนี่ย ไปฮึดมาจากไหนฮะ อีกนิดนึงจะถึงยอดเขาแล้ว
พูด
อันนี้นะคะชันมาก แต่ว่าในรูปอาจจะดูไม่มาก แต่จริงๆมันชันมาก ไป สวยมากเลย ถึงแล้ว ทางสวยมากเลย แต่ว่าแคบมาก เมื่อกี้เราเดินมาได้ไงในความมืด
อืม
เออนะ นี่เก็บใบไม้ระหว่างทาง <laughs> เป็นไงได้เยอะปะ กินค่ะ
เรียนมากเลยอะนั่งข้างผู้หญิงด้วย
กำลังลงกันแล้ว ขาลงนะคะ กระเป๋าเบาลงเพราะว่ามาม่ากินไปแล้ว แต่ว่าเพื่อนเพื่อนต้องถือขยะ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องโยนไปด้วย
ขยะที่เราเอาขึ้นมาเราก็ต้องเอาลงไป
โอ้เดี๋ยวต้องถ่ายนะ
เป็นความรับผิดชอบของนักท่องเที่ยวอะฮะ
อันนี้คืออีกกี่กิโลเมตรถึงยอหนึ่ง ค่ะ อ๋อไม่ยอหนึ่งอีกหนึ่งพันเมตร
อีกหนึ่งพันเมตรถึงยอหนึ่งโลเดียวเอง
อะไรไม่รู้หัวคาเฟ่
ตอนนี้นะคะเรามากาดอะไรนะเบน
เฮ้ย มาติวมาติว
กาดกองต้าตอนยังไม่เปิดตอนสี่โมงเฮ้ยนี่กี่โมงแล้ว
มันมีร้านยายาคาเฟ่ร้าน
ห้าโมงแล้วสี่โมงครึ่ง สี่โมงครึ่งนะคะ สภาพประมาณนี้
กูจำได้นะตอนที่นั่งรถมาเหมือนมีร้านหนึ่งที่มัน
เหมือนแบบเชียงคานเบาๆแต่แค่นางยังไม่เปิด
เออ เออเออ
อากาศที่นี่ร้อนมาก สามสิบแปด องศา จะตาย เย้ ร้อนไหมน้องพี
ร้อนมากครับ
กี่องศาเนี่ย
ไม่รู้
สามสิบแปด คือน่ารักอะ อร่อยปะ อร่อยปะ แต่ว่าหน้าสดมากเลยอะ
เออถ่ายแล้ว
พี่ครับ พี่ลงไงครับ เพื่อนเพิ่งขึ้นครั้งแรกลงไม่เป็น
ขึ้นไปยังไงอ่ะ
น้อง
อ่าโอเคท่าเดิมเลยแหละ จับไว้เออจับบาร์ไว้
ก็มืดอยู่นะ ได้อยู่